ก็ทำให้เป็นการที่เราเราก็ทำงานเนาะก็ทำงานก็ยังยึดในมั่นในกฎกฎระเบียบที่ห้าม ห้าม ห้ามมีแฟนนะห้ามมีอะไรนะก็คือต้องโฟกัสเรื่องงานก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้เราอายุรวมก็เยอะแล้วเนาะ ก็มีงานก็ก็ทำทำทำงานนะตามความสามารถที่ตัวเองคิดว่า ทำได้ไปอะไรเงี้ย
เหมือนพี่แปงอ่ะเหมือนเจ๊แปงอ่ะเขาพยายามจะ ไปในทิศทางที่ว่าพี่วีแค่ไม่เคยหรือเปล่าครูตอบไม่ได้พิเศษหรือเปล่า มันต้องตอบคำถามให้เคลียร์ว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วมันพิเศษหรือเปล่าหรือว่าแค่มันไม่เคยโดนผู้หญิงแซวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะมาถามให้เสแปง อันนี้เป็นคำถามของเสแปงนะคะ มันแค่มันมันจริงๆแล้วมันพิเศษจริงๆหรือเปล่าคะกับคนคนนี้เสแปงเขาถามมาเงี้ย
จริง ตามถึงความรู้สึก <laughs> ก็จริงจริง อะไรที่จริงๆก็ ก็ดูดูจาก มันต้องมีเราคิดว่าไว้ในใจว่าต้องไม่ต้องมีสักคนหนึ่งที่ที่พูด เยอะกว่าเราหรอวะ มันต้องมีสักคน <laughs>
อันนี้คือการบอกบอกบอกชอบใช่ไหมอันนี้คือการบอกชอบใช่ไหมโอ้ยเอออ่ะอ่ะอ่ะ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเราเป็นคนที่คิดว่าตัวเองอ่ะสามารถ เป็นคนพูดมากได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าวันหนึ่งเขามันมีคนมาพูดแทนเราหมดแล้วเราก็ อาจจะแบ่งเบาภาระเราไปได้อะไรอย่างเงี้ย อืม
อ่าได้คำตอบแล้วนะคะพิเศษนะคะ
ก็
พิเศษ
พิเศษพิเศษอยู่พิเศษอยู่ ก็ถือว่าหลายหลายหลายอย่างหลายสถานการณ์หลายเหตุการณ์เนาะมันบอกว่า อ๋อคุณคือคนพิเศษนะ
ใครล่ะใครล่ะคุณ
<chuckles> เพื่อนนั่นแหละเพื่อน
เออทุกคนลุ้นเลยนะวันที่ยี่สิบห้านะ ออกบ้านไปเจอออกบ้านได้นี่เดี๋ยวจะดูว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่าแล้วอ่ะอ่ะอย่างน้อยอ่ะถ้าเด็กๆรอบสองเด็กๆไม่ติด ทุกอย่างเปิดได้ปกติอ่ะห้าวันสุดท้ายของเมษายนอ่ะปลายเรียนเยอะแน่นอนเดี๋ยวคงได้เข้าไปสอนทุกคนแน่นอนอ่ะ เตรียม plan สอนเลย แต่ห้อง ทำงานครูต่อจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องไปลุ้นกันนะคะไว้บอร์ดจะมาหรือเปล่า ตามคำขอหรือเปล่า เอ่อขาตั้งกล้องจะมีให้คุณครูสุดสวยหรือเปล่า นะคะต้องดูกัน อะไรประมาณนี้พี่วีวันนี้ทั้งวันพี่วีทำอะไร
วันนี้ทั้งวันก็ทำงานนั่งทำงานก็เคลียร์เรื่อง เคลียร์เรื่อง งานนี่แหละก็บอกไม่ได้เนาะมันเป็นเรื่องงานมันเป็นเรื่องของ งาน พี อาร์ อะไรเงี้ยก็
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็งานโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้แหละแต่ว่ามันบอกไม่ได้ว่ากำลังทำอะไรเนาะ
อ๋อก็คือทำงานอยู่ทำงานทั้งวันเลย แล้วก็
ใช่
ไม่แบบไม่มีมาไลฟ์ตอนบ่ายคือวันนี้แปลกๆวันนี้รู้สึกแปลกว่าเอ๊ะ ทำไมไม่มีไลฟ์ช่วงกลางก่อนกลางคืน สักนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ได้รอเลยนะคะไม่ได้รอเลยแต่ไม่ได้รู้สึกรออะไรเลยแต่ว่าเขาหายไปทั้งวันเลยอ่ะ
อ๋อ วันนี้ก็เก็บเก็บห้องเป็นคนที่ต้องเก็บห้องเนี่ยเก็บห้องเก็บอะไร นี่เห็นไหมดูสไตล์ก็การเก็บห้องเก็บอะไรก็ ห้อง
คือพี่วีเชื่อไหมว่าคุณต่อรักไม่เคยเห็นห้องนี้เลยอ่ะ
สะอาดสะอาด มันเป็นห้องพิเศษสำหรับคนพิเศษมั้ง
นี่พี่วีคุณแต่ละก็เห็นอีลูกอี ลูกทั้งหลายแหล่น่ะวิ่งกันต้อยต้อยอยู่เต็มห้องพี่วีอยู่
ก็มีเขาก็เข้ามาก็ ก็เข้ามาได้ก็ไม่เป็นไรก็เข้ามาได้แต่ว่าสำหรับคน
พี่วีลองนึกภาพลองนึกภาพสิลองลองนึกภาพว่า แล้ววันที่สิบห้าสมมติก็ตอบประลักเปิด เปิดประตูเข้าไป พี่วี